ความรักหน้าตาประมาณไหน
อักษรจะพอตอบได้ไหม
ไม่ต้องเก็บซ่อนอีกต่อไป มาหาคำตอบกันได้ใน
Arts More
Arts More หลากรสเรื่องรักฉบับอักษรศาสตร์
หลากรสเรื่องรักฉบับอักษรศาสตร์
เรียกเข้ามากับคุณผู้ฟังทุกท่าน เข้ามารู้จักรักในสไตล์อักษรกับถา
พิมพ์
ไข่มุก
พวกเราจะพาทุกคนไปลองลิ้มชิมรักผ่านมิติผ่านมุมมองที่ใครหลายคนอาจไม่เคยคิดมาก่อน
เอ๊ะว่าแต่คุณล่ะคะ มองความรักเป็นแบบไหน
สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ เข้าสู่ Arts More Podcast episode ที่ 8 กันแล้วค่ะ เย้
อุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ยเสียงคนเยอะมากตอนนี้อ๋อ
เหมือนไม่ได้มีแค่3 คน
ใช่คือเราต้องเกริ่นก่อนคือ episode เนี้ย episode สุดท้ายแล้ว ใช่แล้วก็ตอนนี้นะคะ ทุกคนอาจจะแบบได้ยินว่าเอ้ยมีทั้งเสียงไข่มุก เสียงถาเสียงพิมพ์ ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็น Special Episode นะคะ ก็คือเราไม่ได้มี guest ที่อื่นมากมายใด ๆ
ใช
แต่ใน่เนี้ยคือมีทีมงานของเรามานั่งสนทนาการ
ไหนขอเสียงทีมงานหน่อยเร็ว
เออ
ค่ะนี่ก็เป็นทีมงานหลังบ้านเนาะที่คอย research ข้อมูลให้เรา
ใช
ค่อยต่ออาจารย์ แล้วก็คอยแบบว่าดูแลเวลาพวกเราอัด ใช
ถูกต้องคือหลายๆคนอาจจะแบบว่าสงสัยว่าเฮ้ยมันมีกัน3คนทำไมข้อมูลมันแน่นอะไรขนาดนั้น
่
คือหลังบ้านอ่ะทีมงานเรามีจำนวนประมาณ 2,000
200,000
กันนัดกันก่อน
อ๋อ
อืม
เนาะ
จริง ใช่ ก็คือทุกคนมีความ research ข้อมูลกันอย่างหนักมาก คือ episode แรกอ่ะเราเริ่มกันที่ 14 กุมภาถูกปะ ก็คือตั้งแต่นั้นมาทีมงานเราไม่เคยได้นอนเลยค่ะ
ใช่
โอ้โ
จริง
โอ
คือจนถึงตอนเนี้ยก็ยังไม่
ห
้
ได้นอนนะ 2 เดือนแล้ว คือมีการแบบว่าลงพื้นที่
ใช
อย่างที่บอ่กว่าแบบ อุ้ยมีย้อนไปถึงตะวันตก มีอยุธยาตอนต้นอะไรเงี้ย เพราะว่าอะไรคะไข่มุก
เขานั่ง time machine ย้อนไปเลย
ใช
จริง
่
คือมีการแบบว่าไปเก็บข้อมูลเก็บตัวอย่างอย่างลึกๆของจริง
เช่นของถวายทศมาสก็คือนั่ง time machine ไปอยุธยาตอนต้นเลย
จริง มีความแบบพาย
เลย เไปเลย
เรือใดๆได้แบบนั้นเลยแฝงตัวอยู่ในนั้นใช่
ขนาดนั้นเลย
เพื่อที่จะเอาความรู้ที่แบบแน่นๆของจริงอ่ะมาให้คุณผู้ฟังทุกคน คือทีมงานเราตั้งใจมาก
ซึ่งคุณคิดว่านี่คือเรื่องจริงหรือจ้อจี้คะ
ทีมงานตอบค่ะ
จริง
เออ
detail บางอย่างอาจจะต้องหาร200แต่ว่าไอ้เรื่องที่แบบทีมงานทำงานจริงหาข้อมูลมาจริงต้องติดต่ออาจารย์แล้วก็เรียบเรียงให้ข้อมูลมันย่อยง่ายที่สุด
ใช
ใช่
ก็คือเป็น่เรื่องจริงเนาะ
ใช่
เออ
ซึ่งใน episode นี้นะคะ เราก็จะเป็นในเรื่องของการแบบrecap กันว่า 7 episode ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เล่าสู่กันฟังใดๆ feel เมาท์มอย joy ๆนะคะ
เออ
ใช่เผื่อใครแบบฟังฟังแล้วก็เอ้ยเออจริงด้วยมันเคยมีสิ่งเนี้ยอยู่ในบาง EP ก็เลยอยากกลับไปฟังอีกครั้ง
ใช่ <laughs> เป็นการเพิ่มแบบว่า
อื ม เออ
เอ้ย เอ๊ะ จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยย้อนกลับไปฟังยอดวิวเพิ่ม <laughs>
ยอดเพิ่มยอด engage แล้วหนึ่ง
เช่นเอ๊ะมดพูดสิ่งนี้แต่เราไม่เคยได้ยินเลยนะอ่ะลองกลับไปฟังดู
อ๋
ซึ่งแบบว่าจริงหรือไม่นั้นก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้
ใช
เป็นการเพิ่มยอด
่
engage อีกแล้วเรา
เออ
ใช่ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะคะอาจารย์ภาคใครใครก็รัก
ใช่ภาคใครใครก็รักหรือว่าไม่ภาคก็สามารถแชร์ได้อะไร
ก็มาช่วยกัน
จริงรักเหมือนกันค่ะ
ได้ ใช
เออ
่
เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยไหม
เลยที่
<laughs> เลย
episode แรกเลยของเรา
ใช่ episode แรกก็เป็นเรื่องของปรัชญานั่นเองค่ะไหนมันเป็นยังไงคะถาไข่มุกใน episode นั้นเนี่ยเราทำกับอาจารย์โสรัตน์เนาะ ในนั้นก็คือแบบมีความ twice แบบไปถึงแบบ what is love ใดๆไหนมันเป็นยังไงซิ recap
อ่ะจริงๆแล้วด้วยความที่เป็นปรัชญาเนาะหลายๆครั้งอ่ะเราก็เลย ยังพูดไม่ได้ชัดขนาดนั้น
ใช่ เพราะว่าความเป็นปรัชญาเราฟัง episode แรกแล้วก็ ความรักกับปรัชญาเอาจริงๆเราก็เหมือนได้มุมมองอะไรที่เพิ่มแต่ก็ยังมีคำถามกับตัวเองจริงๆ
ใช่ใช่แต่คือแบบว่ามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะหมายถึงว่าเฮ้ยความรักกับปรัชญามันแบบมันอยู่ในนั้นจริงๆอะได้หรอแบบว่าเป็นอะไรที่แบบพอฟังแล้วแบบว้าวแบบเนี้ยเลยอะเพราะว่าอย่าง
ใช่
episode อื่นๆที่มันชัดเจนมากๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นอวรรณคดีไทยอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้อยู่ว่ามันแบบมันมีความรักในนั้นแน่ๆแต่อย่างปรัชญาคือตอนแรกเราก็แบบหาจริงหรออะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอมาฟังอาจารย์พูดแล้วก็แบบเออจริงอะ
อืม อืมอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของการที่อาจารย์เมนชั่นสิ่งนี้มาว่าความรักอ่ะมันเกิดกับเรา
อันนี้เป็นแบบประโยคเด็ดอะ
ประโยคนี้แบบ ใช่ฝังอยู่ในใจมานานมากเพราะ
มัน
จริง
ยัง
happen to us
ใช
ใช
เออใช่
่
่
เราก็ยังต้องตีความกันต่อไปว่าแล้วมันจะ happen to เราได้ยังไง
อือหือ
จะ happen ยังไงและจะ happen เมื่อไหร่ก่อน
วาย
โอ้ย
โอ้ย
แรงเกินไม่เป็นไรแก
แรงมาก
self love is the best love เราพูดกันตลอด
สำคัญ
ก็จบไปแล้วปรัชญาสำหรับอันนี้คือถ้าคุณผู้ฟังแบบสนใจเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็คือนอกจากจะไป research เพิ่มเติมก็สามารถกลับไปย้อนฟังได้
ก็ไปย้อนฟังแล้วก็แบบไปอ่านหนังสือที่อาจารย์แนะนำใช่
ใช่ใช่ episode ถัดมา episode ที่2เป็นเรื่องของภูมิศาสตร์ของอาจารย์อารีรัตน์
ใช่
อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่ง
ยังไง
ที่รู้สึกว่าเอ๊ะความรักไปอยู่ตรงไหน
อืม
จริงใช่อันนี้ดูแบบว่าน่าสงสัยพอๆกับปรัชญาว่าแบบภูมิศาสตร์เนี่ยนะกับความรักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งก็จริงเพราะว่าอาจารย์ในนั้นก็คืออาจารย์พูดถึงเรื่องสถานที่มันมีผลต่อความรู้สึก
เนาะเราไปสถานที่ไหนเราก็มีความรู้สึกที่แตกต่างกันไป
อ่ะ
ใช
ใช่ใช่
่
งั้นเดี๋ยวขอถามทีมงานหน่อยละกันทีมงานคะแล้วความรู้สึกที่ทีมงานมีต่อสถานที่นี้ก็คือห้องอัดพอดแคสต์ทีมงานรู้สึกยังไง
ว้าย ไหนเข้ามาในห้องพอดแคสต์ของเราแล้วคุณมีความรู้สึกอย่างไรคะทีมงาน
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะ <laughs> ก็เป็นเรื่องราวดีๆ รู้สึกว่าเดินเข้ามาก็จะได้รับความสนุกได้รับความรู้
ก็ติดแฮชแท็กนะคะเรื่องราวดีๆเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
ดีๆ อีกสิ่งหนึ่งที่ฉันชอบจาก EP นี้คือสถานที่เดท
อ่า
เอ้ย
เออไปภูเขาหรือไปทะเลเอือ
อ มอืม
อืมซึ่งจริงๆมันก็ทำให้ได้เห็นอะไรหลายอย่างแล้วมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะรู้สึกว่าจริงๆฉันก็รู้อยู่แล้วปะคือไปที่ที่เราชอบมันก็ต้องมีความสุขอยู่แล้วแต่
เนาะ
อืมอืม
พอมานั่งดูในรายละเอียดจริงๆอ่ะมันมีมากกว่านั้นเยอะเลย
อืม
อ่าใช่
บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของเราจะตรวจจับความสุขในที่นั้นได้ยังไงกันล่ะ
อื
อืมอ่า
มแล้วเราวัดความสุข ยังไง
เพราะเราจะมาพูดว่าวันนี้ฉันมีความสุข
อืม
228.28 หน่วยความสุข
<laughs>
ฮะ
ภายในพื้นที่ห้องอัดพอดแคสต์มันไม่ได้ใช่ปะ
เออ
อืม
เออ
อืม
แต่ว่าจะวัดยังไงนั้น
ก็ให้ไปดูใน episode ที่2นะคะ เป็นเรื่องแบบความรักกับภูมิศาสตร์
อื
เออ
ม
ไปดูว่าเขาวัดกันอย่างไร
อ่ะเธอ episode ต่อมาก็ไม่แพ้กันเพราะว่าเราได้เรียนรู้ความรักกับกามสูตรเออ
อืม
เออ
เอาจริงๆรู้สึกว่า episode เนี้ยสำหรับดิฉันคือมันเป็นการ clarify
อืมอืม
แบบว่าความหมายใหม่สำหรับฉันเลยว่าตอนแรกฉันคิดว่า กามสูตรก็คือเป็นแบบว่าตำราเซ็กส์อย่างเดียวหรือเปล่า
อืม
ซึ่งพิมพ์คะเป็นความจริงหรือไม่
ไม่จริงนะคะซึ่ง
เออ
คือการมาสูตรอะต้องบอกว่าแบบ ถ้าโดยภาพรวมมันออกแนวแนวเหมือนหนังสือแบบ how to เราจะพูดอย่างนั้นก็น่าจะได้นะ
น่าจะตรงอยู่ใช
เพราะว่าคือในนั้นอย่างที่อาจารย์บอกคือมันมีทั้งแบบว่าการแบบจัดห้องอะไรอย่างงี้ด้วยการใช้ชีวิตของหนุ่มโสดป่ะ
่ อืม การแต่งตัวใช
ใช่ใช่คือมันแบบว่า
่
มีหลายอย่างในนั้นอืม
เนาะเป็น เหมือนจะเป็น how to ในการเข้าสังคมในการใช้ชีวิตซะมากกว่า
ใช่ หรือว่าจะเป็นแบบเรื่องของเทพใช่ไหมคะว่า
หนังสือ
ใช
แบบว่า
อืม
่
เอ้ยเราไม่ต้องขอเทพ เฉพาะคนก็ได้แบบว่าเทพแห่งความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยเราขอเทพไหนก็ได้ที่เราแบบศรัทธาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เพราะจริงๆเราที่มาของกามสูตรเองอ่ะมันก็มาจากเรื่องเล่าว่าเทพ
อืม
อ
ใช่ไหมใช่ไหมแอืบไปืนั่งฟังมาเ
อ ม
ม
รื่องเล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดคือเทพเขา something กันแล้วมีคนไปแอบอยู่หน้าประต
อ่า
อ๋อเป็นคนไปแอบูฟังใช่
ไว้ แรงเกินแก
อ่
เออ
อ่ะประมาณนั้นซึ่งแบบว่า
า
point ที่ส่วนตัวรู้สึกว่าประทับใจใน episode เนี้ยก็คือ <laughs> คำพูดที่บอกว่าต่อให้คุณจะขอสักเป็นสักร้อยสักพันเทพอะไม่มีประโยชน์ถ้าเกิดว่าดวงคุณเขากำหนดมาให้เป็นชีจบ
อืม ว้าย อืม จบยัง
จบเนาะ
มันรู้สึก relate นิดหน่อยอ่ะ
อ่ะ
เออเออ
จบคุณก็ไม่ต้องไปคุณอาจจะแบบเอ้ยทำไมขอ ตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้สักทีเอ้ยหรือว่านี่ไม่ใช่เทพแห่งความรักที่แท้จริง
เออ
อาจจะไม่หรือเปล่าอาจจะแบบเอ้ยเราขอเทพไหนก็ได้ที่เราศรัทธาแต่
อืม แต่
ดวงคุณเป็นชี
มันก็จบ
ประมาณนั้นอ่ะถัดมา
อืม
episode ที่4เป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์
อื
ก็คืออาจารย์ตุลนั่นเองค่ะเป็นแบบว่าการแสดงความรักที่ผูกอยู่กับวัฒนธรรมสุภาพชน
ม อืม
ไหนเป็นยังไงคะ
อะจริงๆแล้วเนี่ยด้วยตัวสังคมเนาะค่อนข้างจะไม่ได้เหมือนกับสังคมปัจจุบันและยิ่งถ้าเราไม่ค่อยรู้เรื่องประวัติศาสตร์ยุคนั้นน่ะ
อืมอืม
เราก็แทบจะไม่รู้เลยว่ามันเคยเกิดอะไรแบบนี้ขึ้น
ใช่
เพราะเวลาเราจะบอกใครว่าเรารักอะมันมีบริบททางสังคมมาครอบอยู่ว่าเราควรจะบอกรักยังไง
อืมอืม
เหมือนผู้ชายเขาก็จะมีแบบ
ซึ่ง
gender role ที่เขาต้องแบบดำเนินตามใช
อ่า
่
เป็นแฟนคลับแอบดูมาใช่ปะ
ว้าย
ว้าย แรงเกินแก
เธอเฉลยเลย
ซึ่งก็คือใน episode เนี้ยเนาะเราก็จะเห็นเราจะได้อ่านจดหมายกันด้วยซึ่งเป็นแบบว่าจดหมายเขียนโดยช่วงชั้นกลางเนาะ ก็คืออย่างที่เรารู้ๆกันเรื่องของการอ่านออกเขียนได้อะไรแบบเนี้ยที่มันจะเกิดขึ้นกับไม่ใช่คนทุกคนในยุคนั้นที่จะทำได้ว้ายมือกระแทกโต๊ะ <laughs> ขอโทษค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดว่าทีมงานไม่ตัดออกก็อาจจะได้เห็นมุมแบบนี้
ตัดออกนะเธอตัดออกอากาศค่ะ
แรงเกินนี่คือความเร็วๆนะคะคือใน episode ก่อนๆก็มีแต่ถูกตัดออก อันเนี้ยตัดออกของจริงค่ะออกอากาศ
ค่ะเนาะ
อ่ะ ซึ่งจริงๆการตัดออกเอาออกอะไรเงี้ยมันดูมีความจดหมายเหมือนกันนะถ้าเราลองคิด
อ
เพราะว่าการเขียนจดืหมายอ่ะมันจะต้องมีความประณีตมีการแบบว่าจับแต่งจับเขียนอุ๊ยไม่เลิศขยำทิ้งแล้วก็เขียนให้มันดีที่สุดเพื่อให้แมทช์กับความเป็นสุภาพชนเราจะได้ฟิตกับนอร์มของสังคม
ม อ่า วาย อืม
แหม
คือเราเรียกว่าแบบพยายามจะ win her heart อะไรอย่างงี้ปะประณีตสุดๆอะไรอย่างงี้เนาะอืม
ก็เหมือนกับการที่ทีมงานของเราทีมงาน Arts Mall ของเราได้แบบประณีตในการทำพอดแคสต์แต่ละ episode ออกมา
ใช่ที่จะ win คุณผู้ฟัง heart นั่นเอ
Heart
เออซึ่ง
ง
win ไม่ win ยังไงก็มาแชร์กันได้นะ
น
ใช่แล้
คะ
ะ
วอ่ะถัดมา episode ที่5เป็นสารสนเทศเนาะ
เป็นหัวเรื่องที่ว่าพวกคุณผู้ฟังฟังดีๆนะคะเธอรักฉันที่ฉันเป็นฉันหรือเธอรักฉันที่ข้อมูลของฉัน
เออเก่งมาก
วาย แรงมาก
ใช่ก็เป็น episode ที่พูดถึงแบบว่าการแบบว่า dating ออนไลน์ใช่เป็นการสร้างตัวตนเป็นการให้ข้อมูลสร้างตัวตนของตัวเองบนโลกออนไลน์
อื ม ซึ่งถือว่าแบบว่าเป็นหัวข้อที่ร่วมสมัยอะเพราะว่าในยุคนี้ทุกคนแบบไม่ใช่ทุกคนแล้วกันอะหลายๆคนมี
กับการ dating อืม
Tinder หรือมี dating app อะไรอย่างเงี้ยติดเครื่องอยู่ใช่ไหมคุณถา
ก็ใช่ก็เป็นเพื่อนก็คือเพื่อนของเพื่อนของถาเขาก็ม
เอ้ย <laughs> จีมาก ที่ชื่อว่
ี
เอ
า
อ
เพื่อนเพื่อนของเพื่อนของถาที่ชื่อว่า
เพื่อนที่ชื่อว่าถา
เออสงสัยชื่อโหล
เออ อืม
อืม
ซึ่งถ้าเรามองเชื่อมกับ EP ก่อนหน้าเนี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าจดหมายกับ
อืม
dating app ดูไม่เห็นจะเหมือนกันขนาดนั้นเลย
อืมอืม
แต่จริงๆแล้วพอเรามานั่งมองอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง
อืม
put information บางอย่างใส่เข้าไป
อ่าเออ
เออ
ใช่ไหมแต่อาจจะ
เออจริง
มีรายละเอียดของข้อมูลที่ต่างกันไปและ
อืม
อืม
การเป็นข้อมูลออนไลน์ในโลกปัจจุบันที่ข้อมูลมันไหลไวมาก
อืม
มันก็เลยมีเรื่องความอันตรายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อื
ใช่ก็เหมือนการที่เราให้ข้อมูลไปบนแพลตฟอร์มหนึ่งก็อาจจะเป็นการตั้งตัวตนของเราและอาจจะเป็นการให้ความให้อันตรายกับตัวเองด้วยเช่นกันใช่
ม อืม อ๋อในกรณีแบบว่าให้เยอะเกินไปเงี้ยเหรอ
คือเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราให้ข้อมูลไม่เยอะอะแล้วมันจะกลายเป็นว่าเราปลอมหรือเปล่าเรา
เออเดี๋ยวแบบเจอตัวจริงแล้วบอกว่าหล่อนไม่ตรง
เฮ้ย
อุ้ย
ปก
เออไหนไหนไหนทำไมไม่บอกว่ามีฝ่ายทั้งหมดสี่ที่ทำไม
วาย
แรงเกิน
บอก แค่สามที่มันขาดไปหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อ๋อเขาจะนั่งนับอย่างนั้นใช่ไหม
แต่จริงๆการบอกมากไปอ่ะ
อ๋อ
อ๋ออ๋ออันนี้อาจจะไม่เกี่ยวเป็นตัวอย่างที่แปลกๆแต่ว่า
อ๋อ
แปลกๆแล้วหนึ่ง
<laughs> เราก็จะยังให้ตัวอย่างนี้ต่อไปอ่ะประมาณ
อืม
อืม
นั้นก็คือระหว่างการพยายามจะเป็นตัวเองความจริงที่สุดการพยายามสร้างตัวตนหรือการที่ให้ข้อมูลมันไหลเข้าไปในกระแสของข้อมูลมากเกินไป
อืม อืมอืม
อืม
อ่าก็ต้องไปดูว่าเราพูดกันยังไงใน
อืม
episode นั้นเนาะก็คือ episode ที่ 5นะคะทุกคนไป่ย้อนดูกันได้ว่าเอ้ยยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างงี้
ห้าใช อืม
ใช่
episode ถัดมาค่ะอืม
ทำไมคะ
กับอาจารย์น้ำผึ้งเสียงสุดหวานของเราเอ
เอ้
อืม
ย
อ
กับวรรณคดีไทยในยุคอยุธยาตอนต้น
ใช่
ในเรื่องของทวาทศมาสที่เอาส่วนตัวก็คือแอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าเฮ้ยมันมีวรรณกรรมฝั่งตะวันตกอะไรเงี้ยที่คล้ายๆกัน
อืมคล้ายๆกันใช่ก็คือของ
อยู่ด้วย
A Lover Discourse ของโคฮงบาสเนาะใช่อุ๊ย
อุ้ย สำเนียงฝรั่งเศสนะคะไหนคุณ repeat อีกรอบสิคะ
ไม่ ไม่จริงค่ะ ของ ไม่เราฉันจะพูดชื่อภาษาอังกฤษเลยนะแต่ว่าชื่อเขาเป็นกวีแบบว่าของฝรั่งเศสไงก็แบบโคคองบาสใช่
อ่า วายอ่ะก็คือความรักเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้กับมนุษย์อ่ะคือมัน
ใช่มันเป็นสิ่งธรรมชาติใช่
ใช่แล้วก็เลยเห็นได้แบบทางไทยก็มีเห็นป่ะว่าแบบการครวญความเศร้ามันเหมือนเป็นแบบอารมณ์ทั่วๆไปของมนุษย์ที่มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนอ่ะเออ
ใช่ก็จะเป็น episode ที่พูดถึงแบบว่าการที่วรรณคดีอ่ะมัน depict ความรักยังไง
อืม
ใช่ก็มีทั้งแบบของไทยก็คือทวารทศมาที่แบบพัฒนาถึงนางที่เรารักแต่ก็มันรักด้วยแล้วก็เจ็บปวดไปด้วยใช่
อืมใช่ ใช่ประมาณนั้นมันเหมือนเป็นต้นขนบของนิราศนั่นแหละว่าแบบคืออย่างในยุคเนี้ยเราจะเห็นว่านิราศมันจะเป็นเรื่องของการเดินทางซะส่วนใหญ่แต่ว่าในทวาทศมาสอ่ะก็คือมันคือกวีจะยังไม่เดินทางแต่เขาจะใช้ลักษณะให้เวลาไหลผ่านตัวเขาไปแบบนั้น
เนาะ อืม อื
เป็นแบบพูดถึงเดือนหรืออะไรประมาณนี้ก็คือมีลักษณะของการเดินทางเหมือนกันแต่เป็นฉันอยู่ที่เดิมจ้ะเวลานั่นแหละที่เป็นคนไหลไปอะไรประมาณนั้น
ม อุ้ย เป็นความรักแบบวนลูปใช
ใช่เออ่ ซึ่งก็ลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ยมากเป็นความรักที่เจ็บช้ำๆ
เนาะอืม เจ็บช้ำด้วยซ้
เจอแบบ ช่ำๆอ่ะ
อ่าประมาณนั้น
แล้วเมื่อกี้พี่ถาก็ได้มีการออกเสียงภาษาฝรั่งเศสให้เรา
ไว้
ำว่า
ฟังสักเล็กสักน้อย มันก็เลยเชื่อมมาสู่ EP สุดท้ายที่มีแขกรับเชิญของเรา
ยังไงคะ
เพราะว่าเราพูดเรื่องของภาษาศาสตร์ใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็มีการถามด้วยว่าภาษาฝรั่งเศสที่เขาว่ากันว่าเป็นภาษาที่โรแมนติกที่สุดเนี่ย
อืม
มันเป็นได้ยังไง
เออ
เออ
อันไหนคุณทำกันสองคนอันไหนคุณมันได้ยังไงคะ
อ่ะ จริงๆตรงนี้เนี่ย
จริงจริงๆอันนี้เป็นคำถาม pop up ที่ถามอาจารย์ขึ้นมาแต่ว่าอาจารย์ก็ให้คำตอบที่ว่าเหมือนคนส่วนใหญ่ในโลกใบนี้มองว่าการออกเสียง
อืม มัน
ฟังปุ๊บรู้สึกแบบกระชุ่มกระชวย
มันมีความเซ็กซี
ใช่ เซ็กซี่
ว้ายจริ
่
ใช่
งเหรอเอยเออเลิศอ่
ใช่ มันเซ็กซี่
เออ
ะ
เย่ใดๆเนาะ
ว้ายว้าย
เออ
แต่ EP นั้นก็ไม่ได้พูดแค่เรื่องของภาษานี้เนาะ
อืม ใช
ยัง่มีเรื่องของภาษาศาสตร์ in general ที่เอามาผูกโยงกับความรักยังไงสิ
ใช่ มันเหมือนอ่ะ
อืม
episode แรกเราพูดถึงนิยามของความรักในแบบปรัชญา
อืม
episode สุดท้ายก็คือเรามาดูนิยามความรักในแบบฉบับภาษาศาสตร์อีกที
ใช
อืมอืม่อืมอืม
ใช่ก็เหมือนมีการแบ่งเป็นสองแบบก็คือเป็น classical กับ
prototypical approach
typical ใช
ว้ายเอ้ย
่
เก่งอ่ะคุณเลิศทั้งคู่เลยอ่ะ
เนาะ
สคริปต์อยู่ตรงหน้า
ใช่ว้ายเฉลยเลย
<laughs>
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพอเรามาดูเปรียบเทียบกันอ่ะมันคือเราได้มุมมองความรักว่าเราจะนิยามยังไงเพิ่มขึ้นด้วย
เนาะ
อืม
แต่อีกแบบหนึ่งมันทำให้เห็นธรรมชาติของสายวิชาด้วยนะ
อืม อืม
ว่าอยู่ในอักษรเหมือนกันแต่เวในการนิยามความรักของเขาอ่ะไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้น
อืม
เนาะแล้ว episode เนี้ยเธอเราก็ยังพูดถึงมโนอุปลักษณ์ของคำว่ารัก
อือหือ
เราเอาคำว่ารักนะไปเปรียบเทียบกับอะไรบ้างรอบตัวเรา
อื
เออ
ม
อ่ะไหนลองถามพิมพ์ดีกว่าว่า พอนึกถึงคำว่ารักเนี่ยพิมพ์นึกถึงอะไร
คือถ้าฉันเล่นมุกว่ารักคือดวงจันทร์รักคือตะวันอะไรเงี้ยมันก็ซ้ำ
เราเล่นไปแล้วค่ะ
เออแล้วม
แต่ซ้ำ
อืมั
นจะดูเป็นคนที่แบบว่าเอ๊ะหล่อนไม่พัฒนาเลยงั้นฉันจะบอกว่ารักคือตับไตไส้พุงได้ไหม
อ้าว
ก็ไม่ขำมากเออ
อ่าไหนคำหน่อย
อ่ะ
ไว้
จบ
ไหนๆวันนี้เราก็มีทีมงานมาอยู่ด้วยแหละ
น
จริง
ทีมงานคะถ้าจะเปรียบเทียบความรักเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งความรักจะเป็นอะไร
ะ ค่ะ อะไรคะ
คะจะเป็น
เงาะค่ะ
อ่า
<laughs> เนี่ยเห็นไหมเราอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องสงสัยว่าเอ้ยไอ้รักคือดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยมันมาได้ไงเพราะว่าทีมงานก็เหมือนกันเป็นแบบนี้ <laughs> ใช่
ที่มันก็เหมือนเราค่ะใช่แล้วก็ตอนท้ายของ episode ที่7ของเราเนี่ยก็ได้พูดถึงการรับมือกับความอกหัก
วายเออเออน่าสนใจมาก
ใช่ เนาะก็เหมือนเอาจริงๆอ่ะส่วนตัวเรายังไม่เคยอกหักก็เลยแบบว่า
ว้า ย
อ้าย
วายหล่อนดูสวยขึ้นมามากๆอะกับการที่หล่อนพูดแบบเนี้ย
ไว้ ไม่ก็เลยไม่แค่จะบอกว่าจริงๆเราไม่ต้องแบบว่าการรับมือกับความรักอะเราลองไปแบบปรับใช้กับแบบการอกหักจากงานการอกหักจากเพื่อนการอกหักจากสิ่งต่างๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นความรัก
อ่า
ใช
ก็คือแบบว่าความ
ใช่สามารถ adapt
่
ผิดหวังทั่วไปอะไรอย่างงี้ได้
ได้
อืม
เนาะอืม
อืม
จริงๆคิดว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมาแค่ฟังอ่ะก็รู้สึกดีขึ้นแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
เนาะอืม
ยังไม่ทันทำตามเลยนะ
อืม
ว้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปฟังว่าแบบอาจารย์พูดอะไรบ้างหรือว่าไอ้ที่ถามว่ารักคืออะไรรักเปรียบกับอะไรอะไรเงี้ยทุกคนไปฟังได้นะคะว่าเอออาจารย์เขาพูดไว้ว่าอย่างไร
ถ้าใครอืม ใช่
episode ที่7นั่นเองซึ่งเป็น episode สุดท้ายเนาะ
อืม
เฮ้ยโหเราเดินทางกันมา7 episode ดูไม่เยอะไม่น้อยแต่จริงๆอ่ะมันอัดแน่นมากเลยนะ
อัดแน่นไปทุก episode เลยใช่ก็เราก็เนาะได้เรียนรู้ความรักในแต่ละมิติในแต่ละมุมมองผ่านแต่ละ
อืม
episode ผ่านแต่ละแขนงสาขากันไปเนาะ
ถามกันบ้างดีกว่า
ยังไง
คือเราผ่านมา7 episode
อืม
เราเรียกว่าเป็นรสของความรักทั้ง7รสเนาะ
ค่ะ
ผ่านมาแล้วเนี่ย ตัวเองรู้สึกว่ามองความรักหรือมีอะไรที่เกี่ยวกับความรักที่ไม่เคยมองมาก่อนเลยในชีวิตจนผ่านมา7 episode ถึง อุ๊ย เออความรักมันก็เป็นแบบนี้ได้นี่นา มีบ้างไหม
อุ้ยเอาจริงๆจากที่แบบว่าฟังมากับทุกๆ EP อะรู้สึกว่าความรัก จริงๆคนที่นิยามจริงๆอ่ะคือตัวเราอ่ะ
อื
มันไม่ได้ตามแขนงอะไรตามวิชาอะไรแต่ว่ามันตามตัวเราที่แบบเรามองโลกแล้วรู้สึกว่าความรักอ่ะ
ม
is everywhere is in the air แล้วมันเป็นธรรม่
ใช
อย่าอุดจมูกนะคะ
ชาติมัน nature ว้าย
<laughs> อย่าอุดจมูกอย่าอย่าอย่า
เราจะปิดจมูกเลยเหรอเออ ขนาดนั้นเลย
อันนี้พิมพ์เห็นด้วยกับถาคือรู้สึกเหมือนกันรู้สึกว่าความรักมันอยู่ในทุกที่เลยอ่ะอย่างที่เรายกขึ้นมาก็คือหลายสาขาวิชาด้วยกันซึ่งเราเห็นว่ามันมีแง่มุมของความรักอยู่ในนั้นไม่มากก็น้อยอ่ะ
อืม อืม อืม
ใช่มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยคิดเห็นมาก่อนว่าเฮ้ยเราจะเอาเรื่องของความรักมาเรียนกันหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราได้รู้แล้วในตอนนี้
จริงๆมัน everywhere กว่าที่คิดนะเพราะแม้แต่อาจารย์เขายังมีความรักในสายของเขามากๆซึ่งเราอ่ะรับรู้ได้ถึงความรักจากสิ่งที่เขาพยายามนำเสนอแล้วมันว้าวมากๆคือการเรียนอักษรอะไรเงี้ยอย่างหนึ่งที่มันสะท้อนความเป็นอักษรมากๆคือ
อุ้ย อืม
passion ความรักหรือความสนใจในสิ่งต่างๆเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันทำให้เปิดมุมมองใหม่ๆด้วยใครจะคิดว่าวันหนึ่งเราจะเอาความรักมาศึกษากันเป็น academic อ่ะ
เนาะ
อาจารย์วัยมัธยมพูดยังไงคะเวลาเราบอกว่าโอ้ยฉันมีความรัก
เขาจะแบบอย่าเพิ่งรีบม
เอีอ
เรียนก่อนอะไรแบบนี้
ใช่ซึ่งสิ่งที่เราเรียนก็คือเกี่ยวกับความรัก
เออ
จริง
ใช่
มันเป็นสิ่งเดียวกันได้แล้วเราสามารถเรียนรู้จากมันได้เหมือนกัน นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะที่รู้สึกว่าได้จากการมานั่งฟัง 7 EP ทำให้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะความรักมันสามารถเรียนรู้ได้เรียนรู้แบบจริงจังศึกษามันได้แล้วก็สนุกมากๆด้วย
ถูกต้อง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้ดำเนินรายการ Arts More Podcast นี้นะคะต้องยกความดีความชอบให้กับฝ่ายศิลปะและวัฒนธรรมคณะกรรมการนิสิตอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นแม่งานจัดพอดแคสต์อันนี้ขึ้นมาแล้วก็มีการดีลนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยมาให้แบบก็คือเป็นหลังบ้านที่ทำทุกอย่างสากกะเบือยันเรือรบเขาเรียกว่าอะไรต้องยกเครดิตให้เขาจริงๆคือเพราะว่า คุณผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะแบบไม่ทราบเนาะคิดว่าอาจจะแบบเอ้ยเราทำกัน3คนหรือเปล่าความจริงคือไม่นะคะมีทั้งแบบทีมตัดต่อทีมเนื้อหาทีมใดๆอะไรอย่างงี้นั่นเอง
ใช่ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกคนเลยที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเรา เราไม่เคยคิดเลยนะว่าอาจารย์บางคนตอนเราเจอในห้องเรียนอย่างเงี้ยเขาจะสามารถม่วนจอยในบางหัวข้อได้ขนาดนี้
ใช่
เนาะ episode นี้ก็เป็น episode สุดท้ายแล้วอย่างที่เราได้เกริ่นไปตอนแรกเนาะ ค่ะตอนนี้ก็ได้หมดเวลาของ Arts Mall ของเราแล้วเนาะก็อุ้ยรู้สึกใจหายเหมือนกัน
จริงจริงเพราะว่าทุกที่เราก็ต้องแบบจบแบบอุ้ย
อืม
episode น่าจะเป็นเรื่องอะไรมาติดตามกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือแบบไม่มีแล้วเศร้าอ่ะใจหายเราต้องไปนั่งฟังอาจารย์เพลงเล่าแล้วแหละว่าจะรับมือกับความอกหักจากการไม่ได้ทำงานนี้อย่างไร episode ที่7นะคะทุก
อืม โอ้
เออ
คน
ย
ใช่แล้วก็จริงๆแล้วอีกคนหนึ่งที่เราอยากขอบคุณมากๆเลยอ่ะคือคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่าน
ใช่ค่ะ
ที่แบบนอกจากฟังแล้วบางคนยังช่วยแชร์ช่วยขายของ
จริง
อืม
สารภาพว่าเวลาเราเห็นคนลง story IG แอบแคปเก็บไว้
อืม อุ้ย
อ๋อ
<laughs> แบบ ว่าดีใจแบบว่าเห็นว่าคนเขาฟังจริงๆอะไรเงี้ยรวมถึงแชร์ในแพลตฟอร์มอื่นๆที่เราเห็นนะเราก็จะไป cap ไปว่าแบบอุ้ยมีคนแชร์ด้วยหรือว่าทุกคอมเมนต์ทุกสิ่งที่ติชมมาอะไรเงี้ยถ้าเราเห็นทีมงานเราเห็นเราก็แบบพยายามมานั่งบอกกันแบบว่าดีใจมากๆนะคะที่คนมาฟังกัน
เนาะก็อย่างที่บอกไปว่าหมดเวลาแล้วจริงๆเธอ episode สุดท้ายนี้เอาจริงๆ episode สุดท้ายถาก็อยากฝากคำถามให้กับคุณผู้ฟังดีกว่าว่าหลังจากที่ได้ลองลิ้มรสชิมรักมาแต่ละ episode แล้วเนี่ย คุณมีมุมมองเกี่ยวกับความรักเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างสามารถแชร์มากันได้แบบว่าในคอมเมนต์หรือว่าส่งมาทางทีมงานเราก็แบบเป็นเกียรติอย่างยิ่งใช่เนาะ
ย่อมได้ใช่ใช่ หรือจะแชร์อันนี้แล้วก็แบบเฮ้ยแต่ถ้าแชร์เราเขียนคำตอบอะเหรอ
เออ เออ
คนที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเขางงว่าแบบตอบอะไรคะ
เออ ไม่ถ้าจะไม่งงก็คือต้องมาฟังไง
ว้าย
เออ
ใช่ใช่ใช่ได้อะ
เนาะ
ตอนนี้คือต้องไปจริงๆแล้ว
ใช่
ต้องบอกลาแล้วง่ะ
เง่งั้นวันนี้ถา
พิมพ์
ไข่มุก
พวกเราทั้งสามคนก็ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บา
บ๊ายบา
ย
ย